ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor โอเค วันนี้ผมจะมาเก็บเวลให้ดูครับว่าวิธีไหนมันจะได้เยอะที่สุด บอกออกตัวก่อนนะว่าผมไม่เคยเวลนะ แต่นี่จะมาเก็บให้ดูคร่าวๆอ่ะ ก็อาจจะใช้อ้างอิงได้ว่าวิธีไหนเร็วสุด โอเค เรามาเริ่มกันเลย วิธี ที่ผมจะบอกก็คือ นั่งคุยกัน นั่งจับเข่าคุยกันครับ ชึบ วิธีแรกนะครับ quest board เดี๋ยวผมจะลงทุกอย่างที่เป็นชั้น 13 ก่อนแล้วกัน ดูว่ามันได้เท่าไหร่บ้าง เริ่มจาก quest board ก่อน อันดับแรก ตัดภาพไป ปิ้ง มาเราเริ่มดูจาก EXP เริ่มต้นก่อนว่าเราเริ่มที่เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวไปดูตอนจบว่าจบที่เท่าไหร่ ไอพวก weapon perfect นี่ไม่ต้องดูหรอกตรงนี้ เพราะว่ามันได้ทีละหนึ่ง โอเคนะครับ ไว้ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> จะรีบไว้ไปไหน ไปลุยกัน ไปบอสลาวาชั้น 13 Let's go แล้วก็จบกันไป รู้สึกมันจะได้ดัน เอ้ย ได้ EXP จาก quest ด้วย แล้วก็ได้ EXP จากตัวบอสด้วย เรามาดูผลรวมกันดีกว่าว่าได้เท่าไหร่ โอเค ถัดมา จะฟาร์ม map ชั้น 13 แบบมอนธรรมดาเนี่ย ฟาร์มสัก 5 นาทีดูว่าจะได้เปอร์เท่าไหร่ ตัดภาพไป อันดับแรกเลย เราก็เช็ค EXP ก่อนเหมือนเดิม เริ่มที่เท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ต้องดูค่า weapon ด้วย เราได้ค่า weapon เยอะจาก monster ข้างนอกดัน โอเค เดี๋ยวผมจะเอา Assist Character ไปช่วยตีด้วยแล้วกัน โอเค อาซึนะเวลเยอะแล้ว เอาออกไป เอาอะไรนะ จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว ยูกิ ยูกิ <laughs> ยูกิชังนะ โอเค ไปฟาร์มกัน let's go น่าจะใกล้ถึง5นาทีแล้วนะ ประมาณเอา อาจจะไม่เป๊ะมาก แต่ก็ประมาณเอา เข้าใจตรงกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญการเก็บเลเวลเท่าไหร่นะ ก็ดูไว้เป็น อะไรอะ <laughs> ดูไว้เป็นเขาเรียกอะไร เป็นตัวอย่างแล้วกัน โอเค น่าจะใกล้แล้วแหละ โอเค ครบแล้ว เรามาดูกันว่าเราได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปหาที่ปลอดภัยก่อน แล้วก็สุดท้าย ผมจะลงดันชั้น 13 ระดับที่2 โดยการลงนี่ก็คือฆ่าทุกตัวที่อยู่ในดัน ดูดิว่าจะได้เปอร์เท่าไหร่ ใช้เวลากี่นาที โอเค ตัดภาพไป เราก็จะไป 13-2 นะครับทุกคน เราจะใช้โคฮารุเป็นผู้ช่วยนะ เพราะว่าโคฮารุมัน boost damage ให้เราได้ ถ้าเราเอาแอซิดไปนี่ตายแน่นอน แอซิดผมยังไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น โคฮารุเราเป็นอมตะไง ไม่ตายแน่นอนนะ เราก็มาดู EXP ตอนเริ่มกันดีกว่า น่าจะสู้นานอยู่แหละ มาคนเดียวเนี่ย แต่ว่ามันน่าจะได้ weapon น้อยนะในดันน่ะ น่าจะได้ตัวละ1 ก็ไม่ต้องสนใจค่า weapon perfect มาก สนใจแต่เปอร์พอ โอเค แล้วก็เคลียร์ดันหมด ทั้งดันแล้ว ไม่ให้เราเคลียร์ฆ่าไปหมดทุกตัวแล้ว ต่อไปก็เหลือแต่บอส บอสแม่งสู้นานแน่นอนนะฮะตัวนี้ แถมเผลอๆเราจะตายด้วยซ้ำ <laughs> เจอบอสแล้ว อาราบาชูเตอร์ โอ้ยแบตจะหมดกระตุกอีกแล้ว อันตรายมากเลยตอนแบตหมดเนี่ย แบตหมดแล้วโคตรกระตุก นั่นไงหน้ามืด โอเค มันตายสักที โคตรเหนื่อย ใช้เวลาไป เท่าไหร่วะนั่น น่าจะนานอยู่แหละ ใช้เวลาไป 17 นาที โคตรนานอะ เพราะว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่นานที่สุด เป็นไง เปอร์ที่ได้ แต่ว่าค่าวิปอนก็ไม่น่าจะได้เยอะ ถ้าอยากได้เยอะต้องสู้นอกดันเท่านั้น โอเค แล้วนี่คือของเค แล้วก็ใกล้แล้ว 5 นาที มาอัดต่อ ดูว่า 5 นาทีเราจะได้เท่าไหร่ แอสซิสเตอร์เราโคตรห้าวเลย จะตายแล้วนั่นน่ะ ห้าวมาก ป๊อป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  เดี๋ยวเหลือ 24 เมื่อไหร่ก็เดี๋ยว ค่อยดูว่าได้เปิดเท่าไหร่ ตอนนี้ 25 อยู่ครับ โอเค น่าจะใกล้ครบแล้วแหละ เดี๋ยวเคลียร์อีกสักกองแล้วกัน โอเค เมื่อกี้เราวิ่งมาไกลด้วย เราก็ทดเวลาไปสัก 30 วิแล้วกัน นี่ไง ขออีกสักชุดแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แถม ก็กลับประมาณนะว่าได้เท่าไหร่ โอ้ยพอก่อนพอก่อน โอเคแถมเยอะแล้วแถมเยอะแล้วพอพอพอ ออกมาออกมา โอเค จิ้ม หัวไหม้นะครับหัวร้อนหัวร้อน มาดูกัน ชึบ เมื่อกี้เท่าไหร่วะลืมดู ไม่ใช่ลืมดูเดี๋ยวผมก็จดเอาไว้แล้วกัน แล้วก็ Weapon Perfect เมื่อกี้2660แล้วสักอย่าง spear เรา level up ไปแล้ว น่าจะได้เยอะอยู่เมื่อกี้ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มาฟาร์มให้ดูเฉยๆว่าวิธีไหนมันน่าจะเร็วที่สุด ต้องใช้คำว่าน่าจะนะ ปกติผมไม่ได้ฟาร์มอ่ะ ขี้เกียจ รอกิจกรรมเอา หิวกันแบบฟุ้งฟิ้งมาก โอเคครับ ไว้เจอกัน
โอเค เราก็จะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆ สรุปผมจะเรียงจากอันที่เร็วที่สุดอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ก็คือ quest board นั่นเอง quest board นี่น่าจะเร็วที่สุดแล้ว ถ้าเราจะเอาเวลอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันจะไม่ได้ค่า Weapon Perfection ถ้าเราอยากได้ค่า Weapon ด้วยเราก็ต้องไปฟาร์ม monster นอก map อันดับที่2ก็คือ monster ที่เป็นเลเวลน้อยกว่าเราฟันไม่กี่ทีตาย ก็ประมาณนั้นฮะ ที่ไม่ควรฟาร์มที่สุดก็คือ dungeon boss นั่นเอง คือมันตายยากไงประเด็น ถ้ามีคนไปเยอะๆไม่รู้มันจะ ช่วยหรือเปล่านะ ช่วยความเร็วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน See you again.